Are you ready?
ฮัลโหลสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น OG เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ถึงคิวของนินจาแสงนะครับผมที่มาเติมนะฮะ นั่นก็คือเจ้าอินุนินจา of TAKAYAMA นั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าการมาเติมของน้องครั้งนี้เนี่ยน้องไม่ใช่ตัวเต็งใดๆนะครับผมน้องเป็นเพียงแค่ซิลเลเวลหนึ่งเท่านั้นมา เพื่ออุดจุดบอดบางอย่างของ deck TAKAYAMA เท่านั้นเองนะครับผมก็จากจุดนี้ถือว่าดีเลยมีความสามารถที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับผมแต่ใช้ได้แล้วโอเคมากๆนะฮะสำหรับ list deck หลังจากที่น้องมาแล้วผมปรับเล่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันครับผมอ่า ก็ต้องบอกเลยครับว่าเกี่ยวกับนินจาแสงเนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็น main หลักเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ trick ต่างๆนะครับผมผมก็จะค่อนข้างจะพื้นบ้านเนาะเอาตามที่แบบว่าพอเข้าใจได้จัดเล่นกันง่ายๆนะครับผมก็เริ่มจากใบแรกนะครับผมนั่นก็คือเจ้า อินุนินจา of TAKAYAMA เลยนะครับผมเป็นซิลค่าไล่หนึ่งนะครับผมค่าโจมตี สอง หน่วยซึ่งไม่เคยเอาไปตีนะฮะเป็นซิลเลเวลหนึ่งเท่านั้น Attack เจ็ด Defense เก้า Speed สี่ครับผมไม่มีท่ารวมร่าง ability ตอนเข้ามาครับบอกว่าเข้ามาจาก skill นะครับผม เราสามารถจั่วซิลหนึ่งใบนะครับผมจากจุดนี้ก็จั่วก็ได้ไม่จั่วก็ได้เนาะมันเป็นความสามารถนะครับผมที่เราสามารถนะฮะอ่า skill ครับบอกว่าแสดงนะครับผม Mystic ชนิดเดวาร์นะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่ศูนย์ หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมเมื่อมี Knight นินจานะครับผมสองใบขึ้นไปในสนามเราจ่ายเพียงศูนย์ เอ็ม พี หนึ่งครั้งต่อเกมมันคือตัวเติมซิลและเติมมิดนะครับผมนั่นเองนะฮะก็ตอนเข้ามานะครับผมก็จั่วซิลได้นะครับผมเข้า turn เราอยู่ใน sub turn เราก็ศูนย์ skill ยกเดวาร์ เอ็ม พี ค่าไล่ศูนย์จากกองขึ้นมือเลยนะฮะก็ดูดีครับผมมี skill ที่ยิง curse ได้ด้วยนั่นก็คือซิลหนึ่งใบนะครับผมที่มี speed นะครับผมสาม สี่หรือห้านะครับผมติดกุญแจด้วยนะครับผม Dimension Curse สอง turn เมื่อมีซิลสัญลักษณ์ธาตุแสงอื่นในสนามนะครับผมของเรา จ่าย สอง เอ็ม พี ไม่ interfere ครับผมนี่คือสิ่งที่น้องใบใหม่ทำได้นะครับผมจากจุดนี้การที่จะเอาเข้ามาจาก skill แน่นอนครับว่าตัวหลักของเรานั่นก็คือบักฮิเดะนะฮะซึ่งฮิเดะนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่า <coughs> แทงก็ได้นะครับผมหรือจะวิ่งตีก็ได้นะครับผมก็มีท่ารวมร่างนะครับผมนินจาบวกแสงเนี่ยเขาจะยืน Attack สิบหกนะครับผม โจมตี สอง ครั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตีเพียง สอง หน่วยเท่านั้นผมมองว่าการรวมร่างนี้ถือว่าตัวใหญ่มากนะครับผม และยิ่งมี ability ที่ส่งผลกับฝั่งตรงข้ามด้วยนั่นก็คือบอกว่าเมื่อมีนินจาธาตุแสงสามใบขึ้นไปในสนามนะครับผมและหรือในชายเรา เมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับผมผลบวก attack นะครับผมบนซิลของซิลที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยจะกลายเป็นลบแทนนะครับผมนะทิ้งผลเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมอันนี้คือมันเป็น ability ที่มันส่งผลกับฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ว่าเราจะตีไปหรือว่าเขาจะตีมานะครับผมเทคนี้มันเกิดเมื่อต่อสู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดตลอดเวลานั่นเองนะฮะโอเคฮะมี skill ครับบอกว่าไล่ฟรีซิล name TAKAYAMA ครับหนึ่งใบในมือเรานะครับผมทำลาย Mystic Card หนึ่งใบนะครับผมแบบ interfere จ่ายสอง เอ็ม พี นะครับผมจากจุดนี้ถ้าไล่น้องใบใหม่น้องอินุนินจา of TAKAYAMA เนี่ยเข้ามาเขาก็จะได้จั่วซิลด้วยนะครับผมนะจากจุดนี้ก็เป็น skill ของฮิเดะที่สามารถไล่ฟรียิงมิสได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill ครับผมสร้าง extra นะครับผม name TAKAYAMA หนึ่งใบนะครับผมเมื่อใบรองคือธาตุแสงจ่ายสอง เอ็ม พี นะครับผมอันนี้เป็น skill ที่ผมมองว่ามันสร้าง extra ซึ่ง extra เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเก่งมากๆนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยผมวางซิลหลักไว้ก่อนแล้วมาที่ extra ก่อนเลยครับผม สำหรับ Extra นะครับผมที่เอามาใบแรกนะครับผมก็ติด name TAKAYAMA แน่นอนนะครับผมเป็น seal level สองนะฮะได้มาจากการสร้างเท่านั้นนะครับผม เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วย Attack สิบสอง Defense สิบเอ็ด Speed ห้านะครับผม Capacity สี่ หน่วยเออสี่ใบนะครับผมสามารถใส่ได้สูงสุด สี่ ใบ แล้วก็ ability ตอนเข้ามาครับบอกว่าการ์ดใบนี้ Attack บวกสี่ เอ็ม พี ลบสองนะครับผมเข้ามาแล้วตีทันทีเลยนะฮะเลือกตีได้เลยนะครับผมก็ส่งผลเวลาหนึ่ง turn ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้ Attack บวกสองตาม Mystic Card นะครับผมในชายของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมต้องบอกว่าช่วงต้นเขาอาจจะตัวไม่ใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเราเล่นไปถึงช่วงกลางหรือช่วงท้ายเนี่ยเจ้าตัวนี้คือบิ๊กเบิ้มใหญ่มากนะครับผมดูดีเลยนะฮะแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้กำลังจะออกจากสนาม เราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมสูญเสียไม่ได้นะครับผมดูดีมากฮะใบถัดไปครับผมนั่นก็คือเจ้า อามากุสะนะครับผมชิโร่นะคนนี้เป็น Shade of TAKAYAMA นะครับผมเป็น seal level หนึ่งเท่านั้น ตอนเข้ามาเนี่ยสามารถเลือกหนึ่งอย่างครับบอกว่า remove seal ฝ่ายตรงข้ามที่ติด Dimension Curse หนึ่งใบ ability นี้สูญเสียไม่ได้ครับผม แล้วก็มีเลือกอันที่ สอง บอกว่า remove extra นะครับผมของฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน สอง ใบในสนามสูญเสียไม่ได้คือนี่แรงนะ ถ้าเป็น deck ที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามที่เล่นเป็น extra นะครับผมก็จะโดน remove กันรัวๆนะฮะ แล้วก็ skill ครับบอกว่าร่ายฟรี Mystic ชุด The Moon Rising the Sun นะครับผมหนึ่งใบในชายเราแบบ Interfere นะครับผมจ่ายสอง เอ็ม พี อ่าถ้าใช้ในตอน interfere นะครับผมจะเลือกแต่การ์ดที่เป็น interfere เท่านั้นนะครับผมนะก็ตามสภาพเลยแต่ถ้าเราใช้ใน main ของตัวเองนะครับผมเรียกว่า sub turn ของตัวเองเนี่ยเราก็สามารถใส่สอง สอง เอ็ม พี เพื่อร่าย Mystic ที่ไม่เป็น interfere ก็ได้นะครับผมนะก็ หนึ่ง ครั้งต่อเกมต่อใบนะครับผมซึ่ง capacity นะครับผมใส่ไม่จำกัดอยากใส่กี่ใบก็ได้เลยนะครับผมตามนั้นฮะหลังจากนั้นใบถัดไปครับเป็น extra เหมือนกันนั่นก็คือ s e n l e v e s นะครับผม อ่าก็ ไอบารากิอิบารากินะครับผมนะอ่านถูกแล้วล่ะคิดว่า <laughs> เป็น Shade of TAKAYAMA นะครับผม Capacity ก็คือใส่ได้อนันต์เหมือนกันอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เลยนะครับผมเข้ามานะครับผมสามารถเลือกหนึ่งอย่างนะครับผมแสดงนินจาสัญลักษณ์ธาตุแสง speed ไม่เกิน สี่ กลุ่ม สิบบวกหนึ่งใบในกองเราแล้วนำขึ้นมือที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub เป็นตัว search พวกหาพวกขึ้นมือนั่นเองนะครับผมและถ้าเลือกอันที่ สอง บอกว่า seal level ไม่เกิน สามนะครับผมหนึ่งใบติด Dimension Curse สอง turn นะครับผมยกเลิกไม่ได้แอบยิง curse ได้ด้วยนะฮะแล้วก็มี ability ห้อยท้ายครับบอกว่าเมื่อจบ sub turn ของเรานะครับผมนำการ์ดใบนี้ไปที่ Defense Line สูญเสียไม่ได้นะครับผมก็คือแอบแบบ ไม่รู้จะยืนหน้าทำไมนะครับผมแต่ว่าก็คือสามารถลงมาที่ Defense Line ได้นั่นเอง มี skill ครับบอกว่าถ้าแสงเราใบหนึ่งใบนะครับผม Attack บวกสองและยกเลิกนะครับผม Weak Touch หนึ่ง turn นะครับผมจ่ายศูนย์ เอ็ม พี หนึ่งครั้งต่อเกมต่อใบครับผมนะมีกี่ใบก็ใช้ตามนั้นได้หมดเลยครับผมอันนี้คือหมวด Extra สามใบครับผมที่เราใส่ใน deck นะครับผมกลับเข้ามาในหมวดของสายตรงนะครับผมเป็น seal level สามครับผมนะ อิชินะครับผม ก็เป็น seal level สามใบเดียวเลยนะครับผมใน deck นี้จะมีเลเวลสามเพียงแค่ใบนี้เท่านั้นนะครับผม Attack สิบสอง Defense สิบสอง Speed สี่นะครับผมรวมร่างกับนินจานะครับผม Attack สูงสุดเนี่ยจะยืนที่ สิบห้า กันเลยทีเดียว เข้ามาจากการร่ายปกตินะครับผมปกติณที่นี้คือการร่ายจากมือนะครับผมซึ่งผู้เล่นจะต้องเสีย สาม เอ็ม พี ในการร่ายนะครับผมนั่นคือการร่ายปกติเท่านั้นนะครับผม ability ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ถ้ามี name TAKAYAMA ฝ่ายเราใบอื่นในสนาม สามารถ remove seal หนึ่งใบฝ่ายตรงข้ามครับยกเลิกไม่ได้นะครับผมก็อันนี้ดูดีเลยนะฮะแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่านินจาธาตุแสงฝ่ายเราใบอื่น attack บวกสอง defense บวกสองอ่าก็เป็นตัว buff พลังให้เพื่อนครับมี สามใบก็บวกหกนะครับผม defense หกกันไปเลย อ่า skill ครับบอกว่า seal ไม่เกิน สอง ใบ ติด Dimension Curse หนึ่ง turn นะครับผมเมื่อใบรองคือ name TAKAYAMA ยืน Attack Line จ่าย สอง เอ็ม พี skill นี้ดูดีมากครับ เป็นตัวที่แบบเอาไปโยน Dimension Curse เล่นกันรัวๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเถื่อนมากนะครับผมอ่ามันมันโยนทีมันโยนทีละสองใบอะ <laughs> นะครับผมหลังจากนั้นใบถัดไปครับผมนั่นก็คือคิริโกะนะฮะคิริโกะเนี่ยเป็น Shade of TAKAYAMA มี ability ตอนเข้ามาคือสามารถนำ Mystic ชนิด Relic ชุด The Moon Rising the Sun หนึ่งใบในมือหรือในกองเราไปติดที่ name TAKAYAMA ฝ่ายเราใบอื่นได้ นั่นก็คือเป็นตัวลากของติดซึ่ง relic ชุด The Moon Rising the Sun ครับมันเป็นพวกตระกูล relic เยอะนะครับผมแล้วก็เป็น พี เอส ก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมจากจุดนี้มีดาบซามูไรแล้วหนึ่งนะครับผมนะใครอยากรู้ในหมวดของ Mystic ส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องไป search database ดูสักนิดนึงนะครับผมจากจุดนี้ผมไม่น่าจะได้เตรียมไว้ให้นะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่าเวกทัสนะครับผมถ้ามีนินจาธาตุแสงสามใบขึ้นไปในสนามและหรือในชายเหล่านะก็จะมีวิกทัสในตัว แล้วก็มี ability ที่ผมมองว่าอันนี้ดีที่สุดเลยนะครับผมบอกว่ามีแต่แสงฝ่ายเราในสนามนะครับผมการ์ดใบนี้ attack บวกหนึ่งและ เอ็ม พี ลบหนึ่งตาม Mystic ฝ่ายตรงข้ามในสนามนะครับผมใครที่เป็นสายติดของสายกลางบ้าน พี เอ นะครับผมน้องคิริโกะก็จะ เอ็ม พี ลบหนึ่งตามจำนวน Mystic ที่ฝ่ายตรงข้ามมีเลยนะครับผมนะก็ดูดีนะครับผมอันนี้ผมชอบมากนะครับผมเป็นตัวศูนย์ตีได้ด้วยใบถัดไปครับผมอากิระนะครับผมก็แน่นอนครับเป็น Shade of TAKAYAMA คนนี้เป็นตัวโจมตีกันสวนนะครับผมที่ผมมองว่าค่อนข้างดีมากนะครับผมแล้วก็ถ้าทำ combo ร่วมกับ seal ที่สามารถยิง Dimension Curse ได้ใช่ไหมครับเขาจะมี ability บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสำเร็จสามารถทำลาย seal ที่ติด Dimension Curse หนึ่งใบได้นะครับผมก็โหดร้ายกันเลยทีเดียวนะครับผมยิงได้ทิ้งไว้แล้วก็เอาอากิระวิ่งไปตีนะครับผมถ้าได้ตีสำเร็จนะครับผมก็จะได้ทำลายนะครับผมแล้วก็มี skill บอกว่าการ์ดใบนี้ Attack บวกสามไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับหนึ่ง turn จากนั้นสั่งการ์ดใบนี้โจมตีฟรีนะครับผมเมื่อมีนินจาธาตุแสงฝ่ายเราใบอื่นในสนามยืน Attack Line จ่ายสอง เอ็ม พี ยกเลิกโดย พี เอ ไม่ได้ อันนี้เป็น skill ที่สั่งตีนะครับผมซึ่งการใช้ skill เนี้ยมันจะมีข้อดีคือมันจะติดกันสวนไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็โอเคเลยนะฮะหลังจากนั้นก็จะมาที่จินไนนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า Shade of TAKAYAMA เช่นเดียวกันแอบเป็นแท้งนะครับผมต้องบอกเลยว่าแอบเป็นแท้งแต่ถามว่าตีได้ไหมตีได้ด้วย ซึ่งตัวเขาใหญ่มากนะครับผมยิ่งเป็นช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมเนี่ยเขาจะบวกพลัง สอง หน่วยตาม name TAKAYAMA ฝ่ายเราใบอื่นในสนามยกเลิกโดย พี เอ ไม่ได้ อันนี้คือดีมากนะครับผมแต่สำหรับ ability อันแรกเนี่ยผมมองว่าอันนี้คือไฮไลท์ของใบนี้เลยนะฮะผมบอกว่ามี name TAKAYAMA ฝ่ายเราใบอื่นในสนามการ์ดใบนี้ Attack บวกสามและยกเลิก Mystic ฝ่ายตรงข้าม คือจากจุดนี้เนี่ยมันยกเลิก Mystic ได้นะครับผมแถมตัวใหญ่ด้วยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้นะครับผมแต่ก็แอบติดไปแค่สองใบนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าคือตัวทำเกมของ deck TAKAYAMA เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับผมจังหวะไหนมันก็แบบคือบางจังหวะมันขึ้นอีกเซตหนึ่งเราก็เล่นอีกเซตหนึ่งแต่ถ้าว่ามันขึ้นอีกแบบหนึ่งเราก็จะเล่นเกมอีกแบบหนึ่งทันทีนะครับผมจะทำเกมตีก็ได้หรือจะทำเกม Dimension Curse ก็ได้นั่นเองนะครับผมใบถัดไปครับผมนั่นก็คือน้องอายุนะครับผมเป็น Shade of TAKAYAMA เหมือนกันนะครับผม ability เข้ามาสามารถแสดงนินจาธาตุแสงหนึ่งใบในมือเรา จากนั้นแสดงนินจาสัญลักษณ์ธาตุแสงหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำการเพียงหนึ่งครั้งต่อสับเป็นตัวหาพวกขึ้นมือนั่นเองขาดใครหยิบคนนั้นนะครับผมอ่าและก็เป็น ability ที่ผมมองว่าจะเอาใครวิ่งตีต้องเอาคนนี้ไปลองรวมร่างแน่นอน นั่นก็คือเป็นใบรองให้กับ name TAKAYAMA ครับผม Attack บวกสอง Defense บวกสองและยกเลิก Mystic ศูนย์ turn ฝ่ายตรงข้าม จากจุดนี้เป็นใบรองให้ครับฮิเดะฮิเดะก็วิ่งตีได้เลยครับผมนะอุตลุดบอกเลยนะฮะหลังจากนั้นตัวถัดไปครับผมจะไม่ติด Takayama แล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้านะครับผม Light Garden Ninja นะครับผม The Awakening นะครับผมจากจุดนี้ผมลดจำนวนและใส่ไปเพียงสามใบเท่านั้น Ability บอกว่าการ์ดใบนี้อยู่ใน Remove Zone นะครับผมนินจาธาตุแสงฝ่ายเรา Attack บวกหนึ่ง Defense บวกสองนะครับผมแล้วก็ skill ที่ทำให้เขาไปอยู่ Remove Zone ได้ครับนั่นก็คือเรา Remove การ์ดใบนี้ในสนามนะครับผมร่ายฟรีนินจาสัญลักษณ์ธาตุแสงหนึ่งใบกลุ่มสิบบวกนะครับผมหนึ่งใบในมือหรือกองเราก็ได้จ่ายสอง เอ็ม พี Interfere นั่นเองครับผมดูดีมากครับผม skill ครับบอกว่าร่ายฟรีการ์ดใบนี้จากมือทำลาย Mystic Card หนึ่งใบนะครับผมเมื่อมี seal สัญลักษณ์ธาตุแสงนะครับผมสามใบขึ้นไปในสนามและหรือในชายเราจ่ายสอง เอ็ม พี แบบ Interfere ได้ด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่ายิง Mystic กันรัวๆนอกจากทีเด็ดที่สามารถใช้ skill ไล่เพื่อนแล้วยิง Mist ได้นะครับผมก็จะมีเจ้า Light Garden Ninja นะครับผมก็สามารถกระโดดเข้ามาในสนามแล้วก็ทำลาย Mist ได้นะครับผมอ่ะหลังจากนั้นครับผมก็จะเป็น คางุยะนะฮะก็จากจุดนี้เล่นนินจาก็คงจะไม่พ้นไม่หนีคางุยะเพราะว่าคางุยะเนี่ยเขามีข้อดีตรงที่ว่าเข้ามาเนี่ยครับถ้ามีนินจาอื่นในสนามฝ่ายเราเนี่ยสามารถแสดง Mystic ชุด The Moon Rising the Sun หนึ่งใบในกองขึ้นมือได้นะครับผมชื่อชื่อนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อ sub turn ซึ่งมันเป็นข้อดีของ deck นินจา มันเติมมือได้ แล้วก็ Mystic set เอ่อ The Moon Rising the Sun เนี่ยมันเป็นเซตที่สามารถต่อยอดไปสู่ Mystic set อื่นๆได้ด้วยนะครับผมนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยอ่าเงื่อนไขใน deck นะครับผมของเราต้องไม่มีการ์ดชุดปกตินะครับผมซุนสันซากุระนั่นเองเมื่อการ์ดเอ่อมี Mystic ชุด The Moon Rising the Sun ที่ไม่ใช่ Extra ฝ่ายเราตกชายนะครับผมจากสนาม เราสามารถจั่ว Mystic Card หนึ่งใบที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมก็เป็นตัวเติมจั่วเติมมือนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill ด้วยนะครับบอกว่านินจาหนึ่งใบ ability สูญเสียไม่ได้นะครับผมหนึ่ง sub turn หนึ่ง เอ็ม พี แบบ interfere จ่าย สอง ครั้งต่อเกมได้นะครับผมต่อใบนะก็มี สาม ใบก็ยิง หก ครั้งครับผมสี่ใบนี่แปดไปเลยนะครับผมอ่ะในหมวดของนินจาก็จะหมดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ หนึ่ง ตัวที่ผมมองว่ามันก็น่าติดได้นะครับผมเพราะว่าเราเล่นแสงกันเยอะมากนะครับผมนั่นก็คือเจ้าโกดิว่านะครับผม wake up ได้นะครับผมเมื่อมี Aerial นะครับผมหรือถ้าแสงที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้ฝ่ายเราออกจากสนามนะครับผมก็จะ wake up ออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับไม่ใช่สวนกลับการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับ seal ที่ติด curse นะครับผมใครติด curse วิ่งมาตีเนี่ยเขาไม่แพ้เด้ออ่าแล้วก็ขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับผมผลบวกบน seal ที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยจะกลายเป็นลบแทน มันจะมีความคล้ายๆกับฮีเดะสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เกิดตอนต่อสู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ทำงานคนละแบบกับฮีเดะเนาะคนนี้จะยืนแอบโกดิว่าเนี่ยจะยืนแอบแทงไปเลยนะครับผมมี ability บอกว่า อ่าถัดมานะฮะมี seal Name Holy หรือสัญลักษณ์ธาตุแสงในสนามเรานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากการต่อสู้ สามารถร่ายฟรีการ์ดใบนี้นะครับผมจากชายสูญเสียไม่ได้หนึ่งครั้งต่อเกมนะครับผมก็ตามนั้นเลยฮะ แล้วก็มี skill ครับด้านล่างซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้ใช้ครับบอกว่านำการ์ดใบนี้ ในมือเข้ากองครับผมจากนั้นร่าย Aerial หนึ่งใบในกองเราจ่ายศูนย์ เอ็ม พี ซึ่งจากจุดนี้ไม่ได้เล่น Aerial เนาะติดมาไว้เพราะว่าน้องเป็นแสงด้วยแค่แค่นั้นเองครับผมอ่ะแล้วก็ในหมวดของ Mystic Card เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเล่นกับ The Moon Rising the Sun เนี่ยเป็นหลักนะครับผมนะแล้วก็ในเรื่องของการทำเกมจั่วเนี่ยมันจะจั่วได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมใน theme deck ไม่ว่าจะคางูยะนะครับผมหรือว่าจะเป็นเจ้าน้องใบใหม่นะครับผมนั่นก็คืออินุเนี่ยครับผมมันก็จะทำให้จั่ว seal ได้ด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ผมโอเคมากๆนะฮะหลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วก็มีความรู้สึกว่าไหลลื่นลื่นปลื้ดนะครับผมแต่ว่ามันมีอารมณ์แบบแบ่งเป็นสองเซตนะครับผมแก๊งหนึ่งจะเป็นแก๊งวิ่งตีอีกแก๊งหนึ่งจะเป็นแก๊งโยน curse นะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าขึ้นอะไรมาผมก็จะเล่นอันนั้นนะครับผมสมมติแบบว่า ตีมือแรกขึ้นมานะครับผมหนักไปทาง curse ผมก็จะเล่นยิง curse รัวๆไปก่อนเลยนะครับผมสร้างเอ็กต้ามายิง curse ยิง curse ยิง curse ถ้าตีได้จังหวะหลุดค่อยตีนะครับผมแต่กับอีกแบบหนึ่งก็คือถ้ามันขึ้นตีวิ่งตีนะครับผมผมก็จะยืนแบบเป็นตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็วิ่งตีหลังจากนั้นก็ใช้ skill ไล่ฟรียิงมิดกันไปรัวๆนะครับผมก็ยิงกันอุตลุดนะครับผมทำลาย Mystic โดยใช้ skill นี้แหละนะครับผมก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ไม่ได้เล่นแบบเป็น main หลักจริงๆนะครับผมอันนี้จัดออกมาในเวอร์ชันที่สไตล์ของผมเล่นผมเป็นสายชอบวิ่งตีผมก็จะตีกันอุตลุดซึ่งไม่ถูกใจใครก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาให้รีวิวอีกดีจะ นำเสนออะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีครับผมขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ